ว่าเราจะดูแลเขา
ขอขออย่างคือแบบเวลา
จะดีเนี่ย
เขาวิ่งไปแล้วพักเนี่ยนะมันจะเริ่มล้าก่อนอยู่ในพรสวรรค์เนี่ยอยากได้พวกของประคบร้อน
ถ้าเขาจริงๆ
ประคบร้อน
เจลเขียว
อ๋อเจลร้อน
เจลร้อนป่ะ
เป็นเจลเป็นเจล
จะด้วย
ให้ผมอ่านเจล
ใช่ไหมเราต้องพิจารณาให้ดีนะ
เจลร้อน
สามร้อยกว่าโลนะสามร้อยกว่าโล
สิบกว่าวันถ้าเป็นพวกต้ม
ตีว่ายี่สิบโลต่อวันนะทำไม่ได้
ของเผ็ดไม่เอา
เช้าสิบเย็นสิบเหรอ เช้าสิบ
น่าจะเป็นโจ๊ก
มันจะไม่
ถ้าเป็นโจ๊กถ้วยโจ๊กขาบโจ๊กหมูโจ๊กปลาอะไรอย่างนั้นไหมอย่างนั้นพอได้ไหม
ถ้าถ้าพูดถึงว่าเราเรา
ตอนนี้กินน้ำปากได้แล้วหรือเปล่า
ได้ได้แล้ว
กินได้แล้ว กินกินของเหลวดีกว่า
ของเหลว
กินพวกโจ๊กกินพวกของเหลวกิน
เจลประคบร้อนนะ
แต่ถ้าพวกอาสาก็ช่วยเรา
พี่พี่คิดว่าวันหนึ่งเนี่ยจะเดินทางได้ประมาณกี่โลศักยภาพในการ
เอาแค่ยี่สิบโลหรือได้สิบโลก็เอาตามตามกำลังเรา
คือต้องเอาให้เราไม่น็อกอ่ะเราเราเราต้องไปถึงเนี่ย
คือ
คืออย่างเงี้ย ก่อนตะวันตกดินปุ๊บ ได้แค่ไหนแค่นั้น
แค่นั้นเลย
กลับมาตั้งหลักใหม่
ใช่ใช่
ถึงจะถึงในเมือง
มันจะมีแรงกดดันพวกหน่วยงานราชการที่จะได้
ไม่ถึง ในเมือง
ไม่
ได้
ก็อยู่ตรงนั้นก็ได้มันมันเราเราจะมีรถไปตามไป
คือกำลังเราด้วยไม่ใช่ว่าเราตั้งใจวันนี้จะต้องไปให้สี่สิบโลไม่ได้คือถ้าไม่ไหว
อย่าไปฝืนดีกว่า
เพราะว่าบอกของผมเนี่ยจะมีทีมติดต่อติดตามพี่ไปตลอดถ้าไม่ไหว จะได้พี่ต้องดูสภาพตัวพี่เองด้วยว่าเฮ้ยเราไปได้แค่ไหน ไม่ใช่ว่าพี่จะต้องฝืนไปถึงจุดที่เขารับเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ผมเป็นห่วงสุขภาพพี่
คือมันไม่ตรงเป้าหมายที่เราจะไปอ่ะนะกลัวจะไม่ถึงเป้าหมาย
คือต้องหยุดเลยนะคือไม่อย่าไปฝืน
คืออย่างนี้พี่ทีมของเราเองเนี่ยเราก็มีจุดมุ่งหมายที่จะพาพี่ไป
แต่ถึงเมื่อไหร่ผมไม่ได้ซีเรียส
ผมก็ไม่อยากให้พี่มันน็อกกัน
รอรับพี่พี่จะต้องไปถึงให้ถึงจุดเนี้ยไม่ได้นะเราต้องคุยกันก่อน
ยิ่งสภาพร่างกายเราไม่
พี่ต้องดูสภาพร่างกายของพี่
คนทีม
คือระหว่างกำลังพี่กำลังเดินทางอยู่เนี่ย เขาก็ต้องมีการวอมีการคุยประสานกันตลอด
ตลอดเวลา
เขาคงไม่บังคับเราอย่างนั้น
ถือวิทยุเหมือนน่ะ
อันเนี้ยผมเนี่ยจะเป็นหลักไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมเป็นอาที่พี่เรียนเฟซด้วย เป็นอาไอ้กลัวไอ้กลัวมันก็ประสานมาทางผมแล้วผมก็
เอาเอาแก้แก้ปัญหาตรงนี้ก่อนเอา
เนี่ยตรงนี้แหละ
แก้แก้ปัญหาตรงนี้ก่อนเอาเริ่มก่อน
ต้องโยนหมดเลย
โทรโทรเอารถมารับแล้วให้ไปนอนโรงแรมตรง
ปัญหาแล้วล่ะ
คือพี่ต้องบอกเลยว่าหน่วยงานเนี้ยเขารับผิดชอบไปแล้วก็ไปปล่อยร่วมหรือจะร่วมกัน
ต้องร่วมกันตัดสินใจทำอะไรก็จะต้องให้มีข้อมูลถึงถึงกันเนี่ยต้อง
เพราะตอนนี้ผมคำนึงความปลอดภัยมากกว่า
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
เนี่ยเยอะเลย
ตัว service เราก็อยู่แบบลำพังเลยทีนี้
ตรงเนี้ยมันมันมีอีกคนหนึ่งที่แบบ
ให้ทางมูลนิธิ ดูแลในเรื่องการเดินทางนี้ เนื่องจากอะไร
เห็นในคนบ้านเดียวกันครับแล้วก็อย่างน้อยก็รู้ใจอะไรกันครับ มันสะดวกพูดกันง่ายพูดกันรู้เรื่องพอไว้ใจได้ครับ
วันนี้เตรียมความพร้อมยังไงบ้างครับ
พร้อมทุกอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ทั้งกายและใจ
เมื่อได้รับการรับรองจากทางมูลนิธิไม่เพราะใน
ไปไปให้ถึงเป้าหมายก็แล้วกันที่เรา
ไปเรื่อยๆ
ที่สาธิตนะคือไม่ต้องอะไรคือไปแบบสบาย
คือวันวันพรุ่งนี้จะเดินทางต่อแต่ไม่ไหวก็ไม่ต้องไป
สำคัญเรื่องสุขภาพ
มึงก็ยุ่งไปเรื่อยๆเขาจะตีอะไรกันก็ปล่อยเข้าไป
คืออย่างนี้สมมติว่าวันนี้พี่พักเสร็จแล้วคือไม่ต้องไปคือผมต้องการให้พี่เนี่ยถึงจุดหมาย
จุดหมาย
จะถึงเมื่อไหร่ผมไม่ได้